อยากถามว่าที่บ้านเธอนั้นมีน้ำมันหรือเปล่าฉันจะเอามาทอสักผ่านความรักระหว่างเรา
ข้าวเกรียบอะไรซ์คือดีอะค่ะ นี่ จิ้มซอสเห็ดทัฟเฟิล มาโย แล้วนอกจากที่จะมีซอสเห็ดทัฟเฟิลแล้วนะ มีนี่อีกซอสอะไรคะคุณ
ซอสมาโย
มาโย น้ำพริกเผา เปิดให้หน่อย นี่เปิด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  เปิดอีก เปิด
เออ
กระเด็นแล้วไง
โดนหัว
โอ้
เลอะหัวตรงเนี้ย
อุ้ย หอมซอส จากแบรนด์ New Feel Good นะคะ
ฮะว่าไงนะ
อร่อย
กินอะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบ
กินอะไร
ข้าวเกรียบอะไร
อะไร
กินอะไร
จนหยุดไม่อยู่
เพราะหนูหิวหรือเปล่าลูก
จะหมดแล้วเนี่ยหนึ่งกระปุกไม่ถึง10 นาที
ฉันมี2กระปุก รสเนี้ยชอบด้วย ไหนจิ้มจิ้มป้อนป้อน รอหมดแล้วนะ หอม ชอบมากเห็ดทัฟเฟิล ชอบ
ได้กินปะเนี่ย
ป้อนเหรอ ขับรถต่อค่ะ
มีแรงขับรถเหรอ
Go to อำนาจ
ไอ้น้อง
ค่ะพี่
In this crazy world,